ครับผม
นะครับก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับแฟนๆสาวก
ครับ
RV ทั้งหลายนะครับเพราะว่าในเกมนี้นะครับผมเรียกว่ามีป้อมเป็นเดิมพัน
ใช่นะครับโรมมิ่งสักเท่าไหร่
นะครับผมตาม นะฮะแล้วเกมนี้เจจักนี่รับเละเลยนะครับรับแบบรับทุกอย่างจริงฮะรับกระสุนเอลสุรับมือนะฮะของดาซี่นะครับผมรับกระสุนรุกอีกนะครับผมคือเยอะเกินไปโรมเล่นไม่ได้เท่ากับเกมโดนปิดตายหรือโดน
ใช่
shutdown นะครับแต่ว่ามาดูครับเกมที่3 ครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของ
ครับ
draft อย่างไรนะครับเพราะเกมเมื่อสักครู่นี้บอกเลยว่าเหนื่อยจริงนะ
เอาและ Talon นะครับขอมาอยู่ฝั่งทีมสีแดงนะครับและ Bazaar Gaming อยู่ฝั่งทีมสีฟ้าฮะ
ครับผม
ตอนนี้ Talon แบนเวเลสไปแล้วและอีกตำแหน่งหนึ่งนี่น่าจะต้อง auto ban เป็นฟลอเรนติโนไป
เขาก็คงไม่น่าจะปล่อยนะเพราะว่าบาซ่านี่ย้ายมาน้ำเงินเหมือนกำรอเลยนะถ้าเกิดว่าคุณไม่แบนเนี่ย <laughs> ผมเลือกแน่นอนเลยครับผมเขาย้ายมานะตอนนี้เพราะว่า2เกมที่ผ่านมานะคุณวินซี่แล้วก็อยู่แดงตลอดเลยบาซ่านะครับตอนนี้โยกมาน้ำเงินเหมือนแบบเฮ้ยขอเหอะ
ครับผม ใช่ โดนบังคับมาเลยครับเพราะว่าทีมแพ้จะได้เลือกฝั่ง
ใช่ใช่ใช่ นี่เอาไหม ไม่ให้หรอก
ก็ต้อง ใช่ครับเป็นเหมือน auto ไปเลยฮะหนึ่งตัวเสียสล็อตแบนไปแล้วหนึ่งตัว
ตัวเอเลสอ้าวมีโยกเหมือนกันครับอุ้ยโยกมาเป็นมาล็อกกลางครับวินซี่หรือเปล่า
เอ้ยบ้านะ
โยกอีกบ้านะไม่น่าใช่ต้องอย่างนี้แหละตกใจตกใจ
สับกันยับนะครับโอเมนตอนนี้มีหน้าที่ในการจับ2ตัวยากครับไม่ว่าจะเป็นมูราดหรือเอนดอร์
ตกใจ ครับผม
โอ้และต้องมาถูกที่ถูกจังหวะด้วย
โอ้แต่ Talon ช่วงแรกเขาก็ดูจะรับหนักอยู่นะควินซี่เนาะโดย
ครับ
ครับที่เล่นอลิสครับคือปกติต้นเกมเนี่ยอลิสเนี่ยเล่นยากอยู่แล้วแหละนะครับก่อนเลเวล 4เขาจะเหนื่อยนะครับแต่เกมนี้มันดันไปเจอไอ้กบป่วนนี่แหละนะครับเจอกิ้งกบนะครับผมอย่างตัวคลิสิกนะครับแล้วมันเป็นคลิสิกไวโอ
ใช่
ซึ่งมีโอกาสในการฆ่าอลิสก่อนเลเวล4อยู่บ้างเลยนะก็ไม่บ้างนะเอาจริงเอาตายนะครับผม
ใช่ถ้ารวบได้เสร็จปุ๊บโดนลดเกราะปั๊บเนี่ยนะครับทุกอย่างจะหายไปไวมาก
ใช่ฮะเกมนี้จะต้องเป็นอลิส flicker นะครับผมแบบเอามาหนีเลยฮะ <laughs> ช่วงแรกไม่งั้นตายครับผม
โอเคนะครับ
เอาเลยครับมา
เกมนี้นะครับเป็นเกมที่3นะครับของสัปดาห์ที่3วันที่2ครับ Talon Esports เจอกับ Bazaar Gaming ครับเสมอกันอยู่1-1นะฮะต้องดูว่าใครจะขึ้นแท่นเพื่อคว้า3แต้มก่อนกันฮะ
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมที่ 3 นะครับผม Bazaar Gaming เจอกับ Talon Esports นะครับผมก็ให้เสียงภาษาไทยโดยพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะครับผมซันวอลชาคเซอร์กับวินซี่มาวินมาแวะนะครับ
ครับผม
มาดูกันนะฮะ
อย่าเดินมาโอ้
โอ้โห มาเช็คมาเช็ค
ว่าครับบุบวาบ
มาเช็ค โบ๊ะบ้าเอาไป
ยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ครับพยายามจะ invade ป่าครับแต่ตอนนี้แฮปปี้ครับไปกดดันใส่ดีฟ็อกเอ็นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ได้เลือดเยอะนะ
แต่ว่าก็ยังพยายามยิงครับเพื่อที่จะดึง blue buff ออกมาให้ได้ครับส่วน
โอ้
red buff ก็มีเช่นกันครับตอนนี้ไม่เข้าเลนกันแล้วฮะและดูที่ red buff ดูท่าทางจะสนุกกว่าครับตอนนี้โอเวอร์ไฟกระโดดเข้าไปกลางวงแต่ว่าเป็นจอวิกที่ได้ red buff ไป
โอ้เราต้องกลับบ้านเลยนะครับเนี่ยทำให้การกลับเข้ามาของโอเวอร์ฟลายจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยฮะ เลเวลตามนะครับผมถือว่ามีผลพอสมควรนะเพราะเสียเลือดไปเยอะในการพยายามจัดการ buff แดงอะ
ครับ
แล้วก็ตามที่คาดครับสำหรับอลิสครับที่วิเคราะห์ไปครับเกมนี้อลิสเหมือนจะต้องบังคับว่าตัวเองจะต้องพก flicker นะครับแน่นอนแทบจะ 100% นะไม่งั้นนี่ก่อน4นี่น่าจะมีเรื่องแน่นอนนะ
ดู แฮปปี้ออกรู้เลยครับว่าโดนเคลียร์
โอ้
red buff ไปแล้วก็เลยมาฮะ
โยกนี่วินซี่ โยกเอาไอป๊อตโปมาเล่นมังกรใหญ่ครับผมนะซึ่งเอาผมว่าก็ดีอีกนะเพราะว่าเอามาเนี่ยฮะ
แผนนี้ดูคุ้นๆไหมฮะ
คุ้นดิใช่ไหม
เหมือนเห็นตั้งแต่แรกเริ่มของ Pro League นี้เลยนะครับ
ใช่ครับเคยใช้มาก่อนครับบาซ่าฮะ
เอาเป็นที่เห็นเป็นศรีสะเกษนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นโกซิตี้ละ
อ๋อ โยกโยกโยกใช่ไหมแผนโยก
คือเดินมาเลยเหมือนมี2โรมมิ่งอ่ะ นะครับตัวโรมมิ่งจะเดินคู่กับมาหลอกฮะ
ใช่ใช่ นะเป็นกลางมาหลอกกลางนะครับซึ่งก็ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามีความไวในการ wave clear นะครับผมส่วนมาจ้าไปยืนกับเอเลนดอร์ก็น่ารักน่ารักในเลนอยู่ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ข้อดีของมาล็อกกลางคือการ wave clear ที่ไวมากแล้วก็การเจาะป่านะครับเจาะป่าเจาะ roam
นี่ตัดหลังคีปครับและอีก3ตัวยืนคุมโซนนะครับ
ครับผม
ทำให้โอเวอร์ไฟทางเลือกน้อยครับเข้าไปก็เสี่ยงเกินไป
นี่ฮะมันคือแก๊งป่าระเบิดครับผมบาซ่าเกมมิ่งนะคอมนี้ เดินจากความไวในการ wave clear ที่มหาศาลครับทำให้ป่ากับตัวเลนกลางนะฮะ
ดูครับ
support นะเล่นยากครับนี่ไงดูดิเดินป่าเป็นบ้านเลยครับผม
โอ้โหแล้วเดินมาขวางเลยครับ ต้องยอมครับจะเห็น red buff เมื่อไหร่นะครับมูราด
โอ้โหแล้วไม่สวยนะเขาเป็นมูราดนี่แหละคือประเด็นเลยครับผมเพราะว่ามูราดต้นเกมไม่สวยเนี่ยฮะ
เดินมาครับเกี่ยวด้วย skill โซยเตอร์
เหมือนว่าต้นเกมก็กลายเป็นว่าก็จะต้องทนทนหน่อยอะนะครับผมซึ่งบาซ่ามีพื้นที่ในการป่วนค่อนข้างเยอะฮะ
เลเวล4แล้วด้วยนะครับเอเลส
โหนี่คือส่งวินมารับ wave นะฮะหรือว่าโยกมาอยู่เลยอาจจะโยกมาเลยก็ได้นะเพราะว่าเอามาอยู่กับเอเลสนี่แหละนะฮะ
โอ้ยดึงเจจากข้ามมาเลยฮะ
กระตุกเลยนะ
โอ้โหข้ามกำแพงเฉย ดีว่าตัวตามเป็นมาหลอกมา damage ไม่จัดจ้านมากครับ
ใช่ครับมาหลอกเป็นตัวละครที่น่าจับตามองในซีซั่นนี้มากๆนะครับเพราะว่า skill เขาเนี่ยไม่อึดอัดเหมือนเดิมแล้วแต่ก่อนที่จะใช้อะไรเหมือนตัวเองโดน stun นะครับผม
ใช่ครับ
นี่คือแอนิเมชันดีขึ้นเยอะ
ฝันเร็วมากด้วยฮะ โอ้วางโคโนโฟเลยครับเพื่อที่จะเคลียร์
โอ้แต่
creep
ย้ายช้าดีกว่าไม่ย้ายครับผมโอ้โหโอ้ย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 
โอ้ยไอ้ปอปอกำลังจะตายแล้ววินตามไปยิงหนึ่งทีเก็บ first blood มาได้ฮะ
โอ้โหย้าย speed ครับแต่ว่ามีคนที่ speed กว่าครับผม speed 9วาวินครับผม
เดินเท้าหรือจะสู้บินไป
นะฮะ เอาเลยครับ ความผิดพลาดของบาซ่าเริ่มต้นขึ้นครับในการเสีย tower พร้อมกับการเสียชีวิตฮะของทางไอบอสโปรครับ
โอ้และเสียหนักจริงๆครับพื้นที่ในการเล่นเพิ่มเติมด้วยฮะ
นะ โอ้หนักจริงนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมีปัญหานะครับแล้วคิสิกก็ค่อนข้างยุ่งนะเกมนี้โทนี่พยายามจะเจาะป่ามากกว่าที่จะไปช่วยเลนข้างอะ
เดินมาแล้วหายตัวเอเลสครับเผยครับด้วยการปาดด้วยเคฟครับ
ไม่ค่อยมีเลือดด้วยครับเอเรส นะก็จะดูเล่นยากๆหน่อยฮะ
ยิงไปครับโอ้ไฟครับกล้าเล่นมากกว่าครับกระโดดมาเลยครับเมื่อกี้
ครับผม ก็ต้องใช้เวลาในการฟาร์มสักหน่อยโอ้
อุ้ยแฮปปี้ครับมาวาง skill ไว้ครับไม่มีการกด Dimension Slash นะ
ครับผม มีจอมบึกมาเดินด้วยนะครับตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับสำหรับทางของทารอนนะแต่นี่ครับประเด็นของแผนเขาคือการเจาะป่านะครับผมพยายามจะหาข้อมูลป่าอยู่เรื่อยๆเลยครับไม่พักเลย
โทนี่ดูเหมือนจะเริ่มเหงาเลยครับเอเลสรับ damage เยอะเกินไปครับ โอ้ยไม่กล้าวางครับถอยกลับฮะโอ้ยเจอหมูหวานตามไต่ทันทีครับแต่ damage ยังปิดไม่ลง
ใจยังไม่แข็งพอฮะโอ้โหนะเมื่อกี้ถ้ายังยืนอยู่ก็เกินไปหน่อยฮะ <laughs> มีความหวาดเสียวจัด แล้วทีนี้มูราดก็ลดความผ่อนคลายเพิ่มความผ่อนคลายลงบ้างฮะนี่ผ่อนคลายขึ้นหน่อยกับการที่ต้องกลับบ้านไปฮะมาหรอก
แต่โดน wave มาก็น่าสั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้แล้วต้องย้ายไอปอดโปมาอยู่กลางเลยครับ น่าจะย้ายตามกันไปตามกันมานี่แหละนะฮะเพราะมาจ้าก็รำคาญนะเจอตัวคลิกซี่ตอดเวฟรัวๆ
เจจากครับเดินมาพร้อมกับนะครับเพื่อนที่อยู่ด้านหลังเหรอ ไม่มีใครถ้าโยนสตันไปได้นะ
<laughs> แต่ตอนนี้ข้อดีอย่างหนึ่งของบาซ่าและคอมมิตี้นะคือดีฟอสเอ็นค่อนข้างมีชีวิตที่ดีนะครับผม
ครับผม
เล่นสบาย
ใช่ครับ อยู่ดีกินดีครับแต่จะออกมาเมื่อไหร่ฮะ
คนรับหนักจะเป็น iPod Pro นะฮะ จะลำบากหน่อยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพอดีฟอสเอ็นมีของขึ้นมาสักชิ้นน่าจะดีขึ้นนะครับผม
ดูครับเอเลสด้านล่างครับ โอ้ออกมาเคลียร์ creep ครับ แฮปปี้โอ้
เป็นจังหวะแปลกๆของบาซ่าครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เสียอะไรมากฮะแค่เสียเวลา
ก็ไม่ได้ มันไม่ได้ดึงอะไรด้วยครับไม่ได้กด flicker ครับจังหวะนี้จะได้ไหมครับโทนี่ครับดึงมาได้เจจากกับโอเวอร์ไฟครับโอเวอร์ไฟอยู่กลางวงครับโดน damage อยู่ฝั่งเดียวและช็อคสวยงามมากครับเอเลสครับเก็บโอเวอร์ไฟไปได้แฮปปี้
โอ้โหเอเลส
Dimension Slash ไปด้านหลังเล่นเหลือกันน้อยมากครับแฮปปี้กับโทนี่ครับเป็นโทนี่ที่เก็บแฮปปี้โอ้และข้างหลังหมูหวานยิงฟรีอีสปอร์ตแบบนี้ทำให้ฝั่งของทีมบาซ่าเกมมิ่งต้องถอยกลับและก็มาครับ skill กลางวงครับวินก็พยายามสแปมจากด้านหลังครับเจจักพยายามจะช่วยเพื่อนร่วมทีม
ครับ
และทำได้ดีแยก fight กันไป
ครับไอ้ fight เมื่อกี้ที่เกิดขึ้นดีฟ็อกคือไม่สนใจแล้วครับไปรับ wave เอา creep แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเองก็ต้องการ damage ครับในการเล่นเหมือนกันครับผมรีบ wave รีบกลับบ้านครับผมไปแล้วจ้า เป็น fight ที่ฝาดเสียวอยู่นะเมื่อกี้คือทำกันได้ดีทั้งสองทีมนะครับเมื่อกี้เอเลสโดดสวยแต่ว่าก่อนที่เอเลสจะมาก็เพื่อนก็รับไปเยอะนะครับผมโดยเฉพาะตัวอย่างนี่ฮะหมูหวานที่ได้เล่นยิงฟรีเลยเมื่อกี้นะครับเอเลนดอร์นะครับ
ใช่ครับ skill ไปลงและโฟกัสกับแฮปปี้ค่อนข้างเยอะฮะ
ครับผม
เอาโอเวอร์ไฟด้วย
ทำให้หมูหวานมีพื้นที่ในการเล่นค่อนข้างสูงครับผมแล้วแน่นอนครับ damage DPS ของเอเลนดอร์นี่หาใครเทียบก็ยากอยู่เหมือนกันนะกับ damage แล้วก็ความริ้วที่ทรงพลังฮะ
ครับ ดีฟเอ็นครับก็ต้องบิวของให้เร็วที่สุดครับเพื่อที่จะกิ้งยิงและทำให้เขาต้องถอยกลับในทันที
ใช่ครับ ครับเริ่มขึ้น Broken Spear มาครับเพื่อเล่นระยะในการต่อครับผมนี่ฮะโฮกหนักๆ
เดินมาครับแต่หมูหวานนี่ ตัวโอ้ย อันติยัดกลับมาครับวีฟ็อกเอ็นครับเดินมาตรงนี้แฮปปี้ไดเมนชั่นสแลชนะครับโดดไปก็จริงแต่ยังไม่หนักหน่วงมากครับ และพยายามจะออกมาเคลียร์ครับสำหรับหมูหวานครับกด morph ครับและตามผีเสื้อไปนะเสียสิ่งก่อสร้างด้านบนไปครับทารอนสปอร์ต
ครับ พยายามที่จะกดเลือด support เพื่อที่จะเอา tower นี่แหละครับ ซึ่งก็ได้มาอย่างที่ต้องการครับสำหรับทางตัวบาซ่าเกมมิ่งนะฮะก็มีโอกาสในการไปเล่น tower อื่นนะครับผมอาจจะไปที่เลนล่างครับไปเลนต่อไปฮะ
ตอนนี้นี่ครับ บาซ่าครับ ยังดูดีอยู่นะครับในขณะที่ทารอนอ้าววินโดนจับครับอ้าวครับแล้วเหมือนหน้าชนกำแพงครับเมื่อกี้โอ้ไม่ได้ตั้งใจจะมองครับแต่มันเห็นไปเองโอ้แล้วใช้
อ้าว
skill เพื่อหลบกลับไปได้อยู่ครับแฮปปี้
อาจจะเป็นช็อตที่เหนือความคาดหมายของวินนะฮะ
เหนือความคาดหมายจริงๆอ้าวแล้วหมูหวานครับกลับไปที่เดิมดูเหมือนจะไม่ดีดีว่า skill ยังโหลดกลับมาให้ได้ใช้หนี
ต้องมายอมเคลียร์แทนวินที่เสียชีวิตไปนะครับผมนะเพราะว่าเมื่อกี้นี่วินกลายเป็นว่า เป็นช็อตยืนที่ผมบัดเสียวจริงๆนะแล้วก็เสียวจริงด้วยนะครับก็ตายเลยอะนะครับอันตรายเหมือนกันนะครับการยืนของวิน
ครับ ดูครับเอเลสครับเดินมากดดันที่เลนล่างครับ ดูดเกราะเข้ามาครับตีใส่สิ่งก่อสร้างครับดีฟ็อกเอ็นเก็บไป
นั่นแหละครับแต่ว่าเนี่ยความผิดพลาดตรงนี้ครับได้มาซึ่งนะฮะ tower ที่บาซ่าได้ไปครับผมตรงนี้ position การยืนเนี่ยเป็นเกมอะไรที่สำคัญมากนะครับซึ่งในเกมนี้พลาดไม่ค่อยจะได้ด้วยฮะ
ดูครับโทนี่เข้าไม่เข้าครับเสียตัวโคโรโฟไปแล้วครับโทนี่แจ้งเพื่อนร่วมทีมครับจะ กระโดดไปก็กลัวไม่มีใครตามฮะ
ครับผม
โอ้ดีฟ็อกเอ็นครับ
โอ้ยโทนี่
โอ้ยโทนี่ครับกลายเป็นโดนแฮปปี้ครับ Dimension Slash ปาดไปครับเกือบหมดหลอดไม่มีตัวเปิดเอเลสกลายเป็นคนที่โดนครับแล้วเมื่อวานผักม็อบมันที่สวยแต่เขากดช็อคไปสวนเช่นกันจอมวิกครับหนาอยู่ตรงนั้นครับพยายามจะยืนอึดให้ได้นานที่สุดครับและยืนอึดของจริงครับและแทงได้นานมากแต่ว่าตัวเองก็ไม่ไหวครับเพราะว่า damage มันถาโถมเยอะเหลือเกิน
เอาละเป็นช็อตที่ทางทารอนทำดีเหมือนกันครับรอบนี้ในการค่อยๆบีบกดดันให้บาซ่าเกมมิ่งช่วยเพื่อนกันไม่ได้ซึ่งกันและกัน นะครับเพราะบาซ่าเสียเลือดไปเยอะฮะ
ตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับโหนี่ที่เพิ่งจะกลับมาจากรีเลือดครับก็บาดเจ็บอยู่เหมือนกัน
ครับผมแล้วตอนนี้เอเลนดอร์จะเริ่มแรงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าชิ้นที่2เข้ามาแล้วนะครับก็คือสลิปสติงนะครับผมทำให้
ครับ
damage ของทางหมูหวานเนี่ยค่อนข้างพุ่งเยอะเลยล่ะ
ใช่และตัวโทนี่ที่เล่นคริสิกไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับ ไม่ชอบตัวที่มาตอดเลือดแบบฟรีๆก่อนครับทำให้เขาเข้ายากฮะ
ใช่คือมันแรงไปแล้วอย่าลืมเอเลนดอร์มี morph ที่ผลักการเข้าฮะของทางโทนี่ใน team fight ได้ด้วยนะครับดังนั้น team fight ของทางบาซ่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะครับผม
ดูครับนี่ฮะอยู่ในพุ่มครับ เอเรส
แต่ว่าเกมนี้เอเลสนี่รับเยอะจริงครับซึ่งเป็น draft ที่ควรจะลำบากแหละนะครับผมเพราะว่าหยิบเอเลนดอร์หยิบอะไรมาก็แน่นอนนะเอเลสก็จะยืนได้ไม่นานขนาดนั้น นะเพราะว่าโดนยิงฟรีอีสปอร์ตฮะ ดังนั้นเกมนี้ต้องเสิร์ฟพื้นที่ครับผมให้กับไวโอเลตของ
ครับ
d e f o s N ค่อนข้างเยอะเลยฮะแต่และแน่นอนว่าคงจะไม่โผล่กันง่ายๆครับผม
นี่ฮะดึงมาเน้นเคลียร์ creep และใช้ skill ไปแล้วแบบนี้ครับเปิดโอกาสให้ฝั่งของทารอนครับพุ่งเข้าใส่ทันทีและเก็บโทนี่ได้ก่อนนะ
หมูหวานใช้ โอ้โห คือตั้งใจไล่ไปเลยฮะแล้วหมูหวานดักรอตรงนั้นแล้วด้วยคือพร้อมนะฮะ
โอ้
นะกำปืนรอแล้วผมจัดการเลยฮะไล่ตีทีละคน
นี่ครับ พอใช้ skill ที่เป็นการเปิด team fight แต่ไม่ได้ใช้ได้ฮะ คือแบบใช้ไม่โดนอะว่าง่ายๆครับ ก็เลยเปิดโอกาสให้ฝั่งตรงข้ามสวนทันทีเลยครับ Dimension Slash แรงมากแล้วครับเอเลสยังโดนหนักเลยฮะ
โอ้โดนเอลดอร์ kiting ครับยับเลยครับผมไม่สามารถเล่นได้ครับคุณผู้ชมครับแล้วถ้าเกมนี้มาล็อกเล่นไม่ได้ครับผม โอกาสที่ดีเขาจะเล่นก็น้อยเหมือนกันนะ
Ghost Walk ไปครับ เพื่อที่จะหลบ Dimension Slash ฮะเสียไปอีกหนึ่ง
ฮะ
skill
แล้วนี่คือโอ้โห
โอ้ยโซโล่ใส่เอเลสเกือบจะหมดหลอดครับหมูหวาน และฝั่งตรงข้ามปูพรมเข้ามาครับไอปอโปครับเดินมาหมูหวานเหมือนจะมองไม่เห็นครับกระโดดหนีทันหรือเปล่าครับโดนไปหนักหน่วงแบบนี้รวบจากโทนี่และโดนเก็บโดยดีฟ็อกเอ็นครับส่วนด้านล่างโอไฟครับตีเนียนครับตีเนียน
โอ้ นะครับเป็นการแลกที่ไม่เลวครับผมเพราะว่าอย่างน้อยได้ tower ข้างล่างด้วยครับทารอนถือว่าไม่แย่เลยนะครับผมนะในจังหวะเดียวกันครับบาซ่าตอนนี้ออกแนวจะค่อนข้างดูร้อนรนด้วยนะครับเพราะว่าจังหวะการเล่นค่อนข้างรวนแล้วครับตอนนี้
โอ้เจจักครับเดินนำทีมมาด้วยการเปิดโคโนชิลครับ โอเวอร์ไฟครับจะเดินอ้อมไหมครับไม่เสี่ยงครับอ้าวโดนดึงโดยจอมวิกครับและปากเดดแอมเบรสทันทีครับสู้กันด้วยการเปิดครับ full moon half moon ครับดูว่าใครจะอึดกว่ากันครับโอ้และตัวโอเวอร์ไฟยังอึดอยู่ตรงนั้นเจอจอมวิกเคียนเก็บไปครับเอเลสครับเข้าไปปาดใส่ครับและทำให้ตัวทารอนสปอร์ตถอยกลับแท็ปปี้กด Dimension Slash ใส่ครับฝั่งตรงข้ามครับหายไปเกือบครึ่งหลอดทุกทั้งทีม
ครับเป็นอีกครั้งที่จอมวิกทำเรื่องแบบนี้ได้สวยครับในการเล่นโอเมนของเขาในซีซั่นนี้ฮะและเอาจริงซีซั่นที่กลับมาก็คล้ายๆกันแหละคือการจับได้ถูกจุดฮะ
เปิดก่อนจะได้เปรียบไหมครับไม่มีใครรู้ได้ครับโทนี่กับวีฟ็อกเอ็นครับเก็บดักเลเยอร์ได้เสร็จปุ๊บครับและมีตัวหมูหวานครับมาด้านบนครับและยิงใส่โทนี่โทนี่รวบมาไม่โดนหมูหวานครับเขาหลบได้แต่ตัวดีฟ็อกเอ็นยังยิงหนักเกินไปครับหมูหวานไม่ไหวฮะ
เฮ้ย โอ้ เอาแล้วฮะโอกาสในการเล่นมาครับ
กิ่งมา ยิง ulti ครับเช็คไปก่อนครับจอมวิกครับกระโดดเข้าไปหา position ให้และแฮปปี้พยายามจะเก็บ4 stack เพื่อ Dimension Slash และโดนไปครับตัวของดีฟ็อกเอ็นทนไม่ไหวฮะโอ้ยดาบนี้มันแรงจริงๆครับและจอวิกไปบวกกับวินอยู่ตรงนั้นครับมีใครจะช่วยวินไหมครับโอ้ไฟเดินมา
อุ้ย
save วินไม่ได้ครับต้องล้างแค้นให้ได้ครับเอเลสครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ
warp หนีแบบดื้อๆที่ด้านขวาเลยครับแล้วจอมวิกบอกเห็นเพื่อนปลอดภัยเราเดินหนีดีกว่าไอ้ปอโปครับมารับจอมวิกที่ตรงนี้ครับและถอยกลับไปทันทีครับสำหรับจอมวิกครับขณะที่ไอ้ปอโปยังคงอยู่ฮะเพื่อยืนและดูตำแหน่งคู่ต่อสู้
โอ้โหเป็น fight ที่ยาวแต่เป็น fight ที่กดดันจริงๆนะมูราดของแฮปปี้ฮะ ก็เริ่มได้เล่นขึ้นมาแล้วพอสมควรนะถึงแม้ว่าตัวดิฟเซนครับที่เล่นไวเลตจะมี damage ก็จริงครับแต่ว่ามูราดก็ตามมาเป็นเงาตามตัวฮะ
แต่มันชนะครับ ติด Ghost Walk หมดเลยฮะ
เอาละฮะมูราดเริ่มจะทำให้พื้นที่การเล่นของไวโอนั้นยากขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ต้องดูกันครับว่ามังกรใหญ่ตัวนี้เขาจะเป็นยังไงครับผมยังไม่ใช่เป็นมังกรตัวใหญ่นะครับ ยัง13 นาทีตัวนี้
โอ้ฝ่ายครับไปเจอกับโทนี่ครับไอพอโปนี่ ดูครับเดินสูงครับมี skill หนีแต่โทนี่นี่แหละครับต้องรับเต็มๆ
ต้องรับเยอะหน่อยครับผมพยายามจะไป wave กลางทิ้งแล้วปล่อยให้จอมวิกนะไปดันด้านเลนบนเลยนะครับ
เบรกมอนสเตอร์ครับอยู่ด้านล่างนะฮะ
โอ้โหแล้วโซนนิ่งด้วย damage รัวๆครับผม damage ของทางตัวของมูราดนี่แหละฮะคุณผู้ชม
ต้องคุมเรียกว่า stack ดีๆนะมูราด
แกโดดตีไม่พักครับผมนี่
ดูครับเข้าไปตี2ทีครับกระโดดหนีออกมา
เอาละครับมีธนูดูดเลือดแต่ในขณะเดียวกันครับดีฟ็อกเอ็นครับ damage ก็จัดมากๆแล้วครับน่าจะได้ tower ตรงกลางแล้วนะบาซ่า ได้ tower แล้วครับ
โอ้ยแฮปปี้ครับพยายามจะเข้าไปหาตัวโทนี่ให้ได้ฮะ
โอ้โห
รวบมาครับกระแทกด้วยช็อคครับโซนสวยมากครับบาซ่าครับและเป็นดีฟ็อกเอ็นที่เก็บหมูหวานไปและยังดันต่อไปแบบนี้ครับจอมวิกเข้ามาช่วยด้วยครับและหายไป2ครับตัวสำคัญทั้งคู่ด้วยครับ Talon Esports
โอ้โหจังหวะ combo ครับผมระหว่างทางคริสติกกับมาหลอกครับผมทำงานแล้วครับคุณผู้ชมครับในการเล่นเข้าไปได้ใน tower
รวบและกระทืบแต่แฮปปี้ครับมาเก็บโทนี่ได้ฮะแต่ตัวดีฟ็อกเอ็นยังคงอยู่นะตรงนี้ครับแฮปปี้จะสามารถฝืนได้หรือเปล่าไดเมนชั่นสแลชยังโหลดครับเก็บ
โอ้ยแฮปปี้
stack ก็ยังไม่ครบครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาบุกเข้ามาในบ้านแล้วมีโอเวอร์ไฟนี่แหละครับที่เคลียร์ creep ออกไปได้อยู่ก็จริงครับแต่ตัวเรกมอนสเตอร์ยังยิงใส่สิ่งก่อสร้างแต่ว่ายังเคลียร์ออกไปได้เช่นกันนะ
น่าจะได้กลางครับได้กลางมาฮะ โอ้โหแต่ว่า combo AOE ของบาซ่าเวลา fight ตรงสวยมากฮะคือมันเป็นการช็อคที่หวังผลได้มากกว่า1ตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าการมี Gravitational Pull ของตัวอย่างคริสติครับคุณผู้ชมครับทำให้จังหวะการเล่น AOE combo แล้วบวกกับ Tactical Fire ซึ่งถ้ารวบดีพออยู่แล้วนะฮะโดนกันเป็นปาร์ตี้อะ
ใช่ครับ คือลงมาเสร็จปุ๊บครับ และปาดด้วยท่าแรกของมาหลอกครับ เลือดก็จะเหลือกันน้อยๆครับ และใช้ Technical Fire ที่คิดเป็นตามเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดที่หายไป
นี่ฮะโอกาสในการมา
อ้าวครับ แล้วไปหล่นอะไรตรงนั้นครับ จอมวิกฮะ จอมวิก ฮัลโหล มิสเตอร์วิก
โอ้โหนะฮะ โดน excommunicado ครับผม
หายไปเลยฮะ
โอ้โหเอาเลยครับเสียตัวอย่าง Dark Slayer ไปครับตรงนี้ฮะ แต่ว่าไฟก็ยังคงตึงๆครับตรงนี้
งง ใช่ครับ ไปแบบงงๆเลย
ยังตึงๆยังงงๆกันอยู่
ไอป๊อปโปครับ หลอกล่อโอไฟครับ ให้เข้ามาในระยะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นมังกรตัวใหญ่แล้วนะฮะ ถ้าจะเสียไปอีกหนึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับฝั่งของบาซ่าเกมมิ่งเดชาครับเดินโซนมาครับ ตอนนี้อยู่หน้าสุดแล้วครับ โอไฟไปไล่ใส่โทนี่ครับ และเขาไม่มีตัวเปิดครับ แต่ว่าจะตามต่อได้ไหมครับ วินเป็นการเปิด ulti ครับ ไล่ฝั่งตรงข้ามออกไปครับ ส่วนแฮปปี้บอกใครก็ได้มาช่วยผมตีมังกรที หมูหวานครับก็ภาวะพะวงว่าจะไปฮีโร่หรือว่ามังกรครับตรงนี้เลือดเหลือน้อยเหลือเกินครับสำหรับมังกรครับเอเลสครับเดินเข้าไปกลางวงไม่ทันแล้วครับที่เก็บมังกร และตอนนี้ครับพยายามจะเข้าไปครับเพื่อเปิด team fight ครับและเป็นไอป๊อปโบครับที่หนีออกมาด้วย Ghost Walk โอ้แต่ว่าโอเวอร์ไฟครับโดนยื้อไปครับดันกลับมาครับและสุดท้ายตายไปครับแล้วเก็บดีฟอกเอ็นได้ครับสำหรับแฮปปี้ครับและใช้ครับเรียกว่าลดเกราะเก็บดีฟอกเอ็นซ้ำอีกครั้งหลังจากที่ใช้เกราะเกิด
อุ้ย แฮปปี้
โอ้และแฮปปี้ครับไล่ตามเก็บทีละตัวครับจอมวิกกับตัวของไอป๊อตโปครับจะเพียงพอในการกันบ้านให้กับบาซ่าหรือเปล่านะหายไปอีกหนึ่งเหลือเพียงแค่ไอป๊อตโปคนเดียวเท่านั้น และหมดทีมครับกลายเป็น ace ที่ Talon Esports เก็บได้
เอาเลยครับผมแต่ตอนนี้ยังมีถึง3 tower นะครับไปนะครับตอนนี้ไม่รอครับผม โอ้โอกาสในการปิดเกมนี่ฮะ มันมีอยู่ตรงหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับ3 tower ไม่ยากครับไม่ยากครับไหลไปไหลไปเพราะมี DPS อย่างตัวเอ็นดอร์ไปอยู่มาดู replay กันหรือเปล่าเอายังไม่ใช่นะครับมาเตรียมจบกันครับตรงนี้
ใช่ครับเดินไปแล้วตอนนี้ตีสิ่งก่อสร้างหลักไม่มีใครมากันสำหรับบาซ่าเกมมิ่งและเป็นชัยชนะของ Talon Esports ที่นำมา2-1 เกม
โอ้โหการล้วงที่ประสบความสำเร็จครับผมของมูราดอย่างแฮปปี้ ทำให้จังหวะการยิงที่สำคัญของดีฟอสเซนไม่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับใน fight เมื่อสักครู่ และเป็นการหยิบมูราดพลิกท้ายที่คุ้มค่าจริงครับคุณผู้ชมครับ
ต้องชมเรียกว่าหน้าที่ที่ตัวเองจะต้องทำนะครับคือไม่ได้ไป fix ว่าแบบใครจะต้องเปิดก่อนนะครับแต่เพียงแค่รู้ว่าควรจะทำอะไรนะตอนนั้นนะครับและเป็นฝั่งของ Talon Esports นะครับที่แยกแยะได้ละเอียดกว่านะครับในขณะที่ฝั่งของ Bazaar Gaming ดูเหมือนจะพึ่งพานะครับโทนี่ที่ใช้ skill ของคริสิกมากเกินไป
ใช่ครับและพึ่งพาตัวอย่าง Defense ค่อนข้างเยอะด้วยแหละครับผม โอเคจังหวะในการที่จะต้องเข้าไปรวบเข้าไปอะไรต่อให้ทำได้แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขแบบแน่นอนที่ต้องใช้นั่นคือ Tactical Fire ครับผมของทาง Defense นะครับที่เล่น Violet แล้วในเกมนี้ครับ Happy นะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับในการชี้เป้านะครับผมหาจังหวะที่เป็นตำแหน่งนะฮะของ Violet นะครับแล้วทำให้ damage ของบาซ่าไม่ออกมาในเวลาที่ต้องการนะครับนั่นคือเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมครับสำหรับ Talon
นอกจากแฮปปี้แล้วก็มีหมูหวานนี่แหละครับที่ยืนตำแหน่งดีและทำให้ฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะตัวโรมมิ่งและเอเรสที่เล่นมาหลอกครับ ยืนยากฮะ
ใช่ครับ MVP ครับทางตัวของแฮปปี้ครับที่เล่นตัวอย่างมูราดฮะในเกมนี้ครับช่วงแรกครับถึงแม้เขาจะ low profile ไปสักหน่อยครับผมแต่ว่าพอได้เล่นใน
ครับ
team fight เรื่อยๆนะครับผมพลังความกดดันในเรื่องของการโซน damage ครับค่อยๆออกมาจากชายคนนี้ฮะ
นี่ฮะตอนแรกที่โดนหนักมากจริงๆครับไม่ได้คุม red buff ตัวเองเลยฮะ
โอ้แต่ว่าความผิดพลาดที่บาซ่าสร้างขึ้นมาก็น่าเสียดายนะครับในตัวของหลุมตัวของดาร์คสเลเยอร์นะครับไฟนั้นหนักเลย
ใช่ครับตรงนั้นที่จอมวิกหายไปครับและก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ตัวของโทนี่นะครับใช้ skill แต่ไม่สามารถที่จะไปรวบได้
ใช่ครับ
และไปเปิดเผยตำแหน่งว่าตัวเองเนี่ยใช้ skill ไปแล้วก็เรียบร้อยฮะ
ฮะก็ว่ากันไปครับผมก็มีข้อดีและข้อผิดพลาดที่สามารถสร้างขึ้นมาได้ครับแต่ว่าชีวิตของเราต้องเดิน